ครับสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ ค่อนข้างจะเรียกว่ามีความพร้อมกันในทุกๆพรรคนะครับ สำหรับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมา การเลือกตั้งครั้งนี้คาดว่า มีเงินสะพัดเข้ามา กว่าสิบล้านนะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งอา อาจจะถึงหลายหลายหลายสิบล้านเสียด้วยซ้ำไป นะครับ ครับการแข่งขันในรอบปีนี้นะครับมันจะค่อนข้างจะสูงกว่าที่ผ่านผ่านมาเนื่องจากว่าการทำการทำธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยมันจะมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นแต่สำหรับที่โรงพิมพ์แม็กมีเดียของผมนะครับเราได้มีการประชุมและก็เตรียมการรองรับการ เลือกตั้งครั้งนี้ไว้กว่าหนึ่งเดือนแล้ว ซึ่งการบริการของเราจะบริการโดยหนึ่งควบคุมคุณภาพนะครับแล้วก็ เรื่องเวลาส่งเช้าได้เย็นนะครับส่งวันนี้รับพรุ่งนี้เช้า โดยเราได้นำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาและนำเครื่องใหม่เข้ามาเพื่อลดต้นทุนการผลิต นั่นก็คือเป็นการจุดขายอีกจุดหนึ่งซึ่งในจุดนี้นะครับผมสามารถจะบอกได้ว่า พรรคใดก็ตามที่ เข้ามาของผมแล้วเนี่ยจะบริการให้ประทับใจ และก็จะได้รับความรวดเร็วทันใจอย่างที่ต้องการครับ สำหรับทางแม็กมีเดียนั้นใน ในสมัยก่อนสิบกว่าปีที่แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำก็คือผู้สมัครจะจ่ายเงินบ้างไม่จ่ายเงินบ้างหรือจ่ายครั้งแรกครึ่งเดียวในการมัดจำและของานไปก่อนแต่ในระยะหลังนี้ กกต.ได้เข้มงวด เรื่องของเอกสารหลักฐานมากขึ้นซึ่งจะต้องใช้ใบเสร็จรับเงินเป็นหลักฐานดังนั้นลูกค้าจะต้องนำหลักฐานออกจากร้านและก็ต้องชำระเงินด้วย อันนี้ก็ทำให้ทางร้านก็สามารถจะเก็บเงินได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยขึ้นครับในระยะช่วงตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมานะครับค่าใช้จ่าย ค่าสินค่าวัสดุสิ่งพิมพ์ต่างๆได้ขึ้นราคาขึ้นมาเป็นตามลำดับของภาวะเงินเฟ้อนะครับแต่ทางบริษัทแม็กมีเดีย จำกัดเราได้นำเทคโนโลยีใหม่ๆซึ่งเอามาใช้รองรับกับลูกค้า เพื่อที่จะลดต้นทุนค่าใช้จ่ายลดค่าบำรุงรักษา อันนี้ผมมีความมั่นใจว่าสามารถที่จะรองรับลูกค้าจำนวนมากๆได้ในเวลาจำกัดนะครับและก็ต้นทุนค่าใช้จ่ายก็จะถูกกว่าที่อื่นอีก ผมมีความมั่นใจว่า ทุกๆพรรคที่จะมาใช้บริการของผมนั้นสบายใจได้และก็จะได้สินค้าที่มีคุณภาพเวลา สั้นๆนะครับตรงเวลา <laughs>